สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ต้น พันธุ์มะนาวต้นแม่ครับผมที่ ผมได้ตอนจาก ต้นแม่เพื่อไปขยาย ที่ปลูก ใหม่ตอนเนี้ย ก็จากต้นแม่พวกนี้นี่แหละ พันธุ์เนี้ยเขาจะดกทั้งปีโดยที่ ไม่ต้องทำ มะนาวนอกฤดูเลย ดกทั้งปีเลยและลูกใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะพามาดู เนี่ยฮะ ปลูกทีก็อยู่ประมาณสิบกว่าปีได้ ลูกใหญ่น้ำเยอะ วันนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่ง ไม่ให้เขารก ก็จะตัดแค่ช่วงล่าง ตัดแต่งช่วงล่างให้มัน ดูไม่รกเท่าไหร่ เพื่อเวลาเก็บผลผลิตเนี่ย จะเก็บง่าย มันก็อาจจะรกบ้างแหละช่วงเนี้ย เพราะว่าฝนตกแต่ให้ดู ต้นพันธุ์เนี้ย ที่มีลูกดกดกตลอดทั้งปีนะครับ